ฉันรักที่จยืนอยู่ตรงนี้ตกลุ้มราก,กับเวทีทำกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่ารอ้อนต้องซ้อมต้องอยากลำบากเพียงใดกว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไปจนถึงนาทีที่ฟันเมื่อพามานั้นเปิดให้ฉันแสดงเป็นคนเป็นไม่เป็นคนเดียวที่ไม่ทัน ร้องไห้ตอนกับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้งร้องเพลงไม่เอาไหนทำไม่ได้ในใจในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมายคนอื่นๆเมื่อมองไปเมื่อไรก็ดูจะเปล่งประกายกว่าฉันความฝันต้องเกิดอยังเหือจึงได้มาใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพย,ยายามไม่เคยทำ No Cinderella but I like the shoes Big glass platforms, bitch I'm choosy Long blue hair, blue as a bruise Only trust a fella for some light amusement I'm no prey but I am pursued Pray for me not on the church's pews No distraction, can confuse me Whiskey my hip, plastic nothing fruity Fuck a princess, I'm a king Bow down and kiss on my ring Being a bitch is my kink What the fuck else did you think? Fuck a princess, I'm a king Bow down and kiss on my ring It's gonna hurt, it'll sting there's a blood in the sink I'm crazy but you like